กีฬาภาษาสวีเดนสปอร์ตสวีเดนบาสเกตบอลบาสเกตการฟันดาฟิกสปอร์การยิงธนู Bågskytte Fotboll Bitboll Baseball Mui Boxning Handboll Handboll เทเบิลเทนนิสบอดเทนนิสเทนนิสเทนนิสเทควันโดไทควอนโดวอลเล่บอลวอลเ่บอลยกน้ำหนัก tyngdlyftning Muay brottning gymnastik gymnastik hockey ishockey karate karate ฟอร์มูลา 1, Formula 1ร <Golf. S 1> ja ักบี Rugby, กีฬาโอลิมปิกโอลิมปิ e กอล Golf, อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Glöm inte att prenumerera på vår kanal.